สวัสดีครับผมฟองจากช่องฟองรีวิวของนะครับผม วันนี้ก็มีของมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ เป็น ถ่าน กระดุมนะครับผม ถ่านกระดุม Panasonic รุ่น CR 1632 CR 2032 CR 2025นะครับซึ่งที่ผมสั่งมาก็จะเป็น CR 2025นะครับผมเป็น1แผงนะครับ ราคาก็ประหยัดนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแกะ ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ห่อเป็นใส่ถุงบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับผม นี่นะครับตัวฐานของเขานะครับผม จะเป็น Panasonic DL 2025นะครับผม เป็นแบบ3โวลต์นะครับ Made in Indonesia นะครับผมฐานผลิต จากอินโดนีเซียแต่เป็นภาษา คล้ายภาษาจีนนะครับ ซึ่ง ถ่านชนิดพวกนี้นะครับมีอายุการเก็บได้ ประมาณ5ปีนะครับผม ผมก็ซื้อมาเอาไว้สำรองใช้กับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปหาดูกันได้นะครับที่ Shopee Lazada นะครับ หรือเว็บไซต์ที่ขาย ถ่านนะครับต่างๆนะครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับเวลาผมมีของอะไรดีๆมารีวิวอีกเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม